ซอร้านที่กรุงเทพนี่อย่ามันหรูไม่หรูง่าวว่ะเข้าไปหาอย่างกินสักหน่อยดีกว่า ผมขอโทษนะครับ
มันนอก
ผมก็ขอโทษไปแล้ว คุณไม่น่าพูดคำนี้ออกมาเลยอ่ะ มันเรื่องแค่นี้เองอะครับ
แค่นี้เหรอไอ้ภูทร นี่แกรู้ไหมว่าแกกำลังคุยอยู่กับใครอะ
ผมไม่รู้หรอกครับว่าคุณเป็นใครอะครับ
งั้นแกก็รู้ไว้ด้วยนะว่าฉันอะเป็นเซเลบชื่อดัง แกอยากโดนทัวร์ลงไหมฮะฉันจัดให้ได้นะ FC ทุกคนค่ะช่วยสโมด้วยค่ะสโมกำลังโดนทำร้ายจากไอ้นี่อะค่ะ มันเป็นคนต่างจังหวัดด้วยแน่ๆเลยค่ะฟังจากสำเนียงแล้วอะ
เฮ้ยคุณผมยังไม่ทำอะไรคุณเลยนะครับเฮ้ยคุณพอแล้วครับคุณครับพอแล้วครับ
ช่วยด้วยค่ะ FC ช่วยด้วยค่ะอีคนเนี้ยค่ะคนเนี้ย
คุณครับพอแล้วครับ ครับ
โทษนะคะโทษนะคะอย่ามีเรื่องกันเลยนะคะคุณลูกค้าถือว่าฉันขอนะคะ
ถือว่าแกโชคดีไปนะวันเนี้ยอย่าให้ฉันเจออีกนะกับเขากับดอยกันไปเลยไป
คุณครับผมมีเรื่องจะรบกวนหน่อยนะครับ
มีเรื่องอะไรเหรอคะ
เฮ้ยไอ้บ้านนอกนี่แกยังกล้ามานั่งร้านอาหารหรูๆแบบนี้อีกเหรอคนแบบแกมีปัญญาจ่ายด้วยเหรอฉันว่าแกออกไปเถอะไป
ก็ ผมเคยเข้ากรุงเทพครั้งแรกนี่ครับก็เลยอยากมาลองกินที่นี่ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยอาหารกับเครื่องดื่มที่นี่ก็ น่ากินมากๆเลยครับ
อ๋อนี่แกเพิ่งมากรุงเทพครั้งแรกใช่ไหม โอ๊ย มันนอกได้ใจจริงๆเลย ฉันไม่อยากหายใจโลกคนแบบแก ออกไปเลยไป คุณเจ้าของร้านคะฉันว่าคุณไล่ไอ้นี่ออกไปเถอะค่ะมันจะทำให้บรรยากาศร้านเสียเปล่าๆแล้วก็ไม่รู้ว่ารองเท้ามันอะไปเหยียบขี้ควายมันหรือเปล่าก็ไม่รู้
คุณคะ ร้านฉันต้อนรับทุกคนค่ะทุกคนที่เข้ามาในร้านเราจะบริการให้ดีที่สุดไม่ว่าจะรวยหรือจนจะมาจากในเมืองหรือว่าต่างจังหวัด เพราะว่าที่ร้านเราไม่ได้ตัดสินลูกค้าจากภาษาหรือว่าการแต่งตัวค่ะ
พอพอนี่คุณจะไม่ไล่มันออกไปใช่ไหม ได้
อย่าทะเลาะกันเลยนะครับเดี๋ยวผมออกไปนั่งนอกร้านก็ได้ครับ
ก็ดีหัดเจียมกะลาหัวตัวเองไว้ซะบ้างแล้วก็รีบออกไปได้แล้วฉันเหม็นขี้หน้าแกจะแย่อยู่แล้ว
ครับ
เมนูค่ะ รับอะไรดีคะ
เอา อันนี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ครับผม แล้วมีอะไรแนะนำอีกไหมครับ
อ่า
พอดีว่าเพิ่งเคยกินอาหารฝรั่งอะครับ
เมื่อสักครู่ที่ลูกค้าสั่งเป็นอาหารไปแล้ว งั้นแนะนำเป็นของหวานดีกว่านะคะ จะเป็นบลูเบอรี่ชีสพายดีไหมคะ
บู บูชี่ คือมันคืออะไรอะครับ
เออ
อะไรนะ
โอ๊ย
แค่นี้แกก็ไม่รู้จัก กลับไปกินอาหารบ้านนอกบ้านนอกของแกเถอะถ้างั้นน่ะ
แล้วคุณลูกค้าจะรับอะไรดีคะ
งั้นฉันขออะไรก็ได้ที่แพงที่สุดในร้านมา2 อย่าง แล้วก็เอาไวน์ที่แพงที่สุดมาด้วยนะ1 ขวด แล้วก็อย่าลืมเอามาเสิร์ฟฉันข้างนอกด้วยนะ ฉันย้ายมานั่งข้างนอก ส่วนคนไม่มีปัญญาจะสั่งแบบแกก็นั่งดูฉันกินไปละกัน เอามาเดี๋ยวฉันไปเสิร์ฟเอง
จะดีเหรอคะ
เธอนา
แต่ว่า
ไม่งั้นฉันไปกินร้านอื่นนะ เธอรีบไปทำอาหารเถอะ
ค่ะ
น้ำมาเสิร์ฟแล้วค่ะ
อุ๊ย ไม่เป็นไรครับผมเกรงใจอะครับ
เอามาเถอะนะ
อ่ะ งั้นเอาวางนี่ก็ได้ครับ
โอ๊ย ตายแล้วเปียกหมดเลยอ่ะ ฉันบอกแล้วไงว่าให้ฉันเสิร์ฟให้ดีๆ เป็นไงล่ะ เสื้อพื้นเมืองของแกเลอะหมดแล้วอ่ะ ทำยังไงดี
เออ ไม่เป็นไรครับ
เก็บเงินหน่อยค่ะ เฮ้ย ไอ้บ้านนอก ให้ฉันช่วยจ่ายให้แกไหม เพราะว่าเดี๋ยวแกก็ต้องไปขอเขาล้างจานเป็นค่าอาหารอยู่ดี
ทั้งหมด 3,500 บาทค่ะ
นี่แก ถ้าเงินไม่พอเดี๋ยวฉันออกให้ก่อนก็ได้นะ ฉันเห็นแกแล้วสงสาร เอ้ย ไม่ใช่สิ สมเพชอะ
ขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าบัตรนี้ใช้ไม่ได้อะค่ะ ไม่ทราบว่าบัตรคุณลูกค้าโดนระงับหรือเปล่าคะ
นี่เธอ กล้ามาพูดแบบนี้กับคนอย่างฉันได้ยังไง ไม่มีทางที่บัตรฉันจะโดนระงับอะ
ขอโทษด้วยค่ะ ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น บางทีอาจจะเป็นที่เครื่องของร้านเราก็ได้ ไม่ทราบคุณลูกค้ามีเงินสดไหมคะ
ไม่มีอ่ะ เดี๋ยวฉันโทรหาธนาคารก่อน แล้วถ้ามันยังใช้ได้ เธอโดนแน่ ฮัลโหล ทำไมบัตรของฉันถึงใช้ไม่ได้
บัตรของคุณลูกค้าโดนระงับค่ะ เนื่องจากไม่ชำระค่าบัตรเครดิตเกิน 3 เดือน
จะระงับได้ยังไง ก็บอกแล้วไงว่าเดี๋ยวจะไปจ่าย
ขออภัยจริงๆค่ะ ไม่สามารถให้ลูกค้าใช้วงเงินจนกว่าจะชำระค่ะ
คุณลูกค้าจะจ่ายแบบไหนดีคะ
ฉัน
ถ้าไม่จ่ายฉันแจ้งความนะคะ
อย่าเพิ่งแจ้งความเลยนะคะ คือว่าฉันรอเงินรีวิวอยู่อะค่ะ ลูกค้าน่าจะยังไม่โอนมาให้ ยังไงคุณเอาบัตรประชาชนฉันไปก่อนก็ได้นะคะ หรือว่าจะเอาคอนแทคฉันไว้ก็ได้ค่ะ ฉันเป็นอินฟูค่ะ เดี๋ยวฉันรีวิวให้ก็ได้ อย่าแจ้งความจับฉันเลยนะคะ นะคะ
คุณครับ เดี๋ยวผมจ่ายให้เขาเองครับ
อะไรนะ คนอย่างแกเนี่ยนะ จะมีปัญญามาจ่ายให้ฉัน
จะมีปัญญาหรือไม่มีเนี่ย นั่นมันก็เงินผม ไม่เกี่ยวกับคุณ ขอโทษนะครับ
โอ๊ย นี่นายมาดึงป้ายฉันทำไมเนี่ย
คุณจะอารมณ์เสียทำไมอะครับ นี่คุณรีบมาร้านอาหารจนลืมดึงป้ายออกเลยเหรอครับ หรือว่าคุณไปเช่าชุดมาจากร้านแบรนด์เนม แล้วถ้าป้ายหลุดอย่างนี้ จะเสียค่าปรับไหมอะครับ คนหลังเขาอย่างผมเนี่ย ไม่รู้ซะด้วยสิครับ
โอ๊ย เสียสิวะไอ้โง่ เอามานี่
โธ่ชีวิตคุณนี่น่าสงสารนะครับ ไม่มีเงินจ่ายค่าอาหารไม่พอ ยังต้องมาโดนค่าปรับอีก เอาเป็นว่าอาหารมื้อนี้เนี่ย ผมเลี้ยงเองนะครับ นี่ครับ บัตรเครดิตไม่จำกัดวงเงิน
ไม่ได้นะคะ คนแบบเนี้ยต้องโดนให้ถึงที่สุดค่ะ
นี่สรุปนายรวยจริงๆเหรอเนี่ย
ผมไม่ได้รวยหรอกครับ ผมแค่มีเงิน แต่ผมไม่เคยอวดและไม่เคยดูถูกใคร ผมยืนยันที่จะจ่ายค่าอาหารให้เขา แต่มีข้อแม้นะครับ เขาต้องล้างจานและช่วยงานที่ร้านทั้งวัน จนกว่าร้านจะปิด แบบนี้โอเคไหมครับ
ดีค่ะ
อะไรนะคะ ล้างจาน
คุณจะยอมไปโรงพัก หรือจะยอมล้างจาน
ฉันยอมทำตามที่คุณบอกค่ะ คุณอย่าแจ้งความเลยนะคะ ฉันขอบคุณคุณนะคะ ที่ยอมจ่ายค่าอาหารให้ฉัน แล้วก็ต้องขอโทษด้วยค่ะ ที่ฉันพูดไม่ดีกับคุณนะคะ
ผมจะบอกอะไรให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนบ้านนอก คนดอย หรือคนในเมือง เราไม่ควรไปดูถูกคนอื่น สิ่งที่ควรทำเนี่ย เราควรช่วยเหลือและแนะนำกันมากกว่านะครับ
ฉันจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ
อ๋อ ล้างจานเสร็จแล้ว คุณอย่าลืมเข้าไปชี้แจงคนในโซเชียลด้วยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย มันเด็ดมากจนต้องร้องซีดเลยล่ะค่ะ
แบบเนี้ยต้องติดแฮชแท็กแบนส้มโอ
โห เป็นถึงอินฟลูเอนเซอร์แต่ทำตัวต่ำขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ฉันไม่ติดตามแล้วรับไม่ได้พฤติกรรมแย่มาก
วอนทุกบริษัทอย่าจ้างรีวิวคนแบบนี้อีกต่อไป เลว
โอ๊ย
ผมต้องขอบคุณคุณมากเลยนะครับ ที่คุณไม่แบ่งแยกไม่รังเกียจลูกค้าแบบนี้
ก็อย่างที่ฉันบอกไงคะ ร้านฉันต้อนรับทุกคน ใครที่เข้ามาในร้านเราจะบริการให้ดีที่สุด ไม่ว่ารวยหรือจน ไม่มีการแบ่งชนชั้นสำหรับการบริการค่ะ
ร้านคุณเนี่ยสุดยอดเลย